สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าวันพุธที่ 6 มกราคม 2563 ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณติติกรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
ปัจจัยการลงทุนต่างประเทศวันนี้นะครับให้ความสำคัญไปที่การเลือกตั้งที่รัฐจอร์เจียนะครับการจัดสรรอำนาจระหว่างทำเนียบขาวนะครับวุฒิสภาแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจะมีการครองเสียงข้างมากหรือไม่คือหลายคนมองว่าถ้าเกิดคุณไบเดนได้เสียงข้างมากเนี่ยแนวทางการผลักดันนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจก็จะมีความชัดเจนนะครับแต่น่าจะเป็นผลลบต่อหุ้นในกลุ่มอเมริกาเพราะว่าจะมีเรื่องของการขึ้นภาษีนิติบุคคลด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันอีกส่วนหนึ่งก็คาดหวังว่าให้จะมีการคานอำนาจกันระหว่างสองพรรคมากยิ่งขึ้นต้องจับตาในวันนี้จริงๆนะครับขณะเดียวกันเชิง GDP ของโลกธนาคารโลกก็ได้มีการออกมาลดประมาณการ GDP โลกในปีนี้ลงเป็น 4% จากเดิมที่เคยคาดไว้ 4.2% นะครับซึ่งมาตรการต่างๆที่ออกมาจัดสรรในช่วงนี้คาดหวังจะกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าโควิด -19 ก็ยังคงกดดันอยู่ส่วนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเอเชียครับคุณแบนฮะคุณทรัมป์แกทิ้งบอมสุดท้ายไว้นั่นคือการลงนามแบนเรื่องของแอปจีนห้ามมีการทำธุรกรรมกับสหรัฐนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งรวมไปถึง
ครับ
WeChat Pay นะคะ รวมไปถึง Alipay นะคะ ของ Alibaba ด้วยนะคะ บรรยากาศหุ้นในกลุ่มเทคของจีนก็เลยดูไม่ค่อยสู้ดีนะคะ เพราะว่าเขาแบนถึง 8 แอปด้วยกันนะคะไม่เพียงเท่านี้ค่ะ
ครับ
ในโซนของเอเชียเองเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่าบรรยากาศการซื้อขายนั้นได้รับอานิสงส์จากทิศทางของราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นแล้วค่ะ หลังจากที่ซาอุดิอาระเบียนะคะ ในการประชุมระบุบอกว่าจะลดกำลังการผลิตให้มากยิ่งขึ้น พร้อมกันนี้ตัวเลข PMI นะคะ ในภาคของจีนมีการเติบโตดีขึ้นนะคะ ออกมาอยู่ในระดับเหนือ 56 นะคะ ดังนั้นภาพของการฟื้นตัวของจีนค่อนข้างสดใส ในขณะที่บรรยากาศภายในยังได้รับอานิสงส์จากเม็ดเงินลงทุนไหลเข้า ดังนั้น Trade Time นะคะ ในเช้าวันนี้ตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรติดตามกันเลยค่ะ พูดคุยกันนะคะกับคุณเอกภาวินสุนทราพิชาติผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับประเมินภาพรวมหุ้นไทยเช้าวันนี้นะครับความเคลื่อนไหวทิศทางยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นในวันนี้นะครับ ผมมองอาจจะมีการชะลอตัวบ้างนะครับ เพื่อลดความร้อนแรงจากที่แบบเมื่อวานหรือว่าเมื่อวันซืนเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นแรลลี่เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในภาพรวมก็ถือว่าดูแล้วทิศทางเนี่ยกรอบล่างแถว 1,400 เนี่ยมีโอกาสจะเป็นจุดรับนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันก็ว่า เปิดปีใหม่มาปรับตัวลงไปแล้วก็ฟื้นตัวมาโดดเด่นเลยแสดงว่าตลาดเนี่ยอาจจะไม่ได้กลัวมากนักนะครับ เพราะว่าการล็อกดาวน์ทั้งประเทศก็รัฐบาลก็บอกว่าจะไม่ทำนะครับ รวมถึง ข่าวล่าสุดก็มีเรื่องวัคซีนนะครับที่สั่งจากจีนเข้ามาละนะครับจะเริ่มเข้ามาล็อตแรกเนี่ยก็คือประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์เนี่ยก็เหมือนกับว่าดูดีขึ้นนะครับมันก็เลยมองว่าการอ่อนตัวชะลอตัวเนี่ยก็ใช้เป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับโดย
ครับ
แนวรับเนี่ยนะครับก็จะมี แถวประมาณในโซนสัก1460ถึงประมาณ1480นะครับเป็นจุดรออ่อนตัวและซื้อสะสมนะครับส่วน ด้านบนเนี่ยเป้าจัดไปเนี่ยก็จะมีที่บริเวณ 1,520 นะครับถึง 1,540 จุดเป็น แนวต้านถัดไปนะครับสุดก็ในภาพรวม เริ่มดูดีนะครับทิศทางฟันโฟก็หนุนโดยแรงซื้อจากนักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับบวกกับสถานการณ์วัคซีนที่เริ่มเข้ามาเนี่ยช่วยให้ความกังวลเรื่องโควิดเนี่ยลดน้อยลงนะครับแต่ว่า อาจจะมีความผันผวนบ้างถ้าผู้ติดเชื้อต่อวันเนี่ยมันยังพุ่งขึ้นอยู่เพราะว่ายังเป็นขาขึ้นเหมือนกันนะครับจากที่เริ่มพบเชื้อในประมาณช่วงสิ้นปีถึงต้นปีเนี่ยมันจะมีระยะฟักตัวหรือว่า เริ่มที่จะแสดงอาการเนี่ยประมาณ14วันเพราะนั้นจุดพีคเนี่ยต้องระวังในเรื่องของ ช่วงตั้งแต่กลางเดือนนี้เป็นต้นไปอาจจะให้ตลาดเนี่ยมีความผันผวนแต่ก็เน้นก็คือการอ่อนตัวและซื้อครับผม
ค่ะไปดูที่ปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างนะคะ ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อที่ออกมาในเดือนของการประเมินนะคะของไทยเนี่ยนะคะตลอด
ครับ
12 เดือนที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าอัตราเงินเฟ้อติดลบ อันนี้มันจะส่งผลอย่างไรไหมคะ ต่อทิศทางของอัตราเงินฝืดในประเทศ หรือแม้กระทั่งภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ
ครับก็มีโอกาสเพราะว่า เราก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างแรงนะครับจากโควิดแม้ว่าสถานการณ์ในประเทศมันไม่ได้แย่เท่าประเทศอื่นแต่ว่าเนื่องจากว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยพึ่งพิงกับภายนอกเยอะเหมือนกันนะอย่างเช่นตัวท่องเที่ยวเนี่ยก็ สะดุดไปเลยนะครับก็เป็นผลให้ earning บริษัทจดทะเบียนเนี่ย มันโตได้ช้านะครับขณะที่ดัชนีเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมานำล่วงหน้าค่อนข้างเยอะนะครับทำให้PE เนี่ยมันเทรดระดับสูงนะครับซึ่งตอนนี้ถ้าอิงกับ earning ในปีนี้นะครับ PE ตอนนี้ปาเข้าไปประมาณแบบ20 เท่าละนะครับถือว่าเราเล่นกัน
อืม
PE ระดับสูงแต่ว่าเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าโฟมันยังเข้าอยู่นะครับเพราะนั้นเนี่ย ภาพก็จะเป็นแบบระมัดระวังนะครับคือมูลค่าพื้นฐานเนี่ยมันเริ่มตึงตัวแต่ว่ากระแสเงินหรือว่าสภาพคล่องเนี่ยมันยังเข้ามาหนุนอยู่แล้วก็ความคาดหวังที่แบบมองว่าโควิดจะเริ่มหายไปจากที่มีวัคซีนเข้ามาเนี่ยนะครับก็ทำให้ภาพเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการแบบซิกแซกขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้น การซื้อเนี่ยก็อาจใช้ภาพของตัวกลยุทธ์ในเชิงรับเข้ามาครับก็เชื่อว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้เร็วเท่า ทิศทางตลาดหุ้นที่มันปรับตัวขึ้นมาแรงครับผม
ครับรายเรียงตามตัวนะครับเมื่อวานนี้เป็นธีมของหุ้นในกลุ่มไฟฟ้านะครับวันนี้กลุ่มพลังงานมามีปัจจัยอะไรที่รองรับตรงจุดนี้บ้างไหมครับ
ค่ะ
ครับ พลังงานก็เป็นราคาน้ำมันนะครับเมื่อคืนนี้ที่ปรับตัวขึ้นจากที่ซาอุเนี่ยบอกว่าจะลดกำลังการผลิตอีก1ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับมีผลก็คือช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมแล้วก็ได้ปัจจัยหนุนจากเมื่อคืนด้วยตัวเลข ISM ของสหรัฐเนี่ยออกมาดีกว่าคาดเป็นตัวเลขประจำเดือนธันวาคมนะครับก็กระตุ้นอุปสงค์ด้านของทิศทาง
ครับ
ราคาน้ำมันให้ปรับตัวขึ้นนะครับก็จะเป็นบวกต่อตัวหุ้นในกลุ่มนี้นะครับซึ่ง ดูแล้วถ้าวัคซีนเข้ามาเรื่อยเศรษฐกิจเริ่มดีอุปสงค์เริ่มมาเนี่ยก็น่าจะดีต่อที่ทางราคาน้ำมันให้เป็นภาพของการปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับเราก็แนะนำเป็นตัวพวกน้ำมันโรงกลั่นปิโตรเคมีเนี่ยเป็นตัวหลักสำหรับการอ่อนตัวเพื่อเข้าซื้อนะครับอย่าง ตัวสผ.เนี่ยนะครับวันนี้ก็เปิดกระโดดขึ้นมาเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ
ครับ 6% เลยฮะ <laughs> ครับ
106.50 บาทละนะครับอาจจะต้องรอย่อหน่อยคือสักประมาณแบบ100
อืม
บาทต้นๆนะครับผมว่าเป็นจุดในการที่แบบซื้อสะสมได้นะครับแล้วก็
ครับ
ในภาพรวมต่อไปเนี่ยก็ลุ้นไม่ถึงประมาณแถว บริเวณ120 บาทใกล้ๆเนี่ยก็มีโอกาสจะถึงได้ในภาพรวมครับผม
ค่ะพูดถึงตัวหุ้นที่ร้อนแรงมากๆนะคะ
ครับ
และล่าสุดตลาดหลักทรัพย์ได้มีการประกาศใช้ cash balance แล้ว อยากจะให้ช่วยแนะนำนักลงทุนกันหน่อยนะคะ เผื่อว่านักลงทุนอาจจะติดอยู่ หรือบางคนอาจจะเคยเข้าไปเล่นกับไฟก่อนหน้านี้
ครับ
ตัวเดลต้าเรามองยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างเงี้ยนะครับเล่นกับไฟก็ต้อง
ครับ
ทน ไฟลวกให้ได้นะครับ
ค่ะ
อย่างวันนี้ก็เป็นภาพของการปรับตัวลงเพราะว่าประเด็น
ครับ
ค่ะ
เรื่องเข้า cash balance นะครับ
อืม
กดดันจะดูแล้วหุ้นเนี่ย ก็ยังเหมือนกับยังมีแรงซื้อที่แบบพยายามจะเข้ามาอยู่นะครับเพราะว่า
อืม
ตัวนี้ก็ค่อนข้างทำให้ดัชนีผันผวนเหมือนกันเพราะว่าล่าสุดก็เข้ามาใน SET 50 แล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมเล่นเนี่ยแนะนำให้เล่นเป็นแบบ เก็งกำไรละกันนะครับก็คือ
ค่ะ
ต้องมีจุด cut loss เพื่อ จำกัดความเสี่ยงนะครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยผันผวนขึ้นลงค่อนข้างเร็วเพราะว่า free float มันต่ำด้วยนะครับตอนนี้อาจจะรอย่อหน่อยละกันนะครับคือเขาซื้อแถวประมาณ แนวรับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่แถวๆประมาณ540 บาทนะครับแล้วก็ จุดที่ใช้เป็นจุด stop loss เนี่ยก็คือฐานระยะสั้นที่ทำไว้ก็คือประมาณ486นะครับต่ำกว่าใช้เป็นจุด
อืม
cut loss นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีแถวประมาณ high เดิมนะครับอยู่ที่ บริเวณสักประมาณ650 บาทครับผมก็เล่นเก็งกำไรแบบระมัดระวังครับผม
ครับ ครับอันนี้ย้ำว่าต้องเป็นนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้นะครับสำหรับการเก็งกำไรในหุ้นตัวนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงภาพรวมบ้างภายใต้ตลาดที่ตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยควรจะไล่ราคาหรือว่าจะเน้นจุดรับเมื่อราคาไปอยู่ที่แนวรับนะครับแล้วก็กลุ่มหุ้นแนะนำที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
top pick สำหรับรอบนี้เนี่ยเราแนะนำตัวไหนครับ
ครับ ก็ เน้นเป็นในเชิงรับดีกว่านะครับเพราะอย่างที่บอกคือปัจจัยลบเนี่ยมันก็ยังคงอยู่อย่างเช่นสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศนะครับที่ผู้ติดเชื้อต่อวันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับหรือว่าตอนนี้จับตาก็คือปัจจัย
ครับ
การเมืองของสหรัฐนะครับติดตามผลการเลือกตั้งสวในรัฐจอร์เจียนะครับถ้าเกิดว่า เดโมแครตชนะเนี่ยเท่ากับว่าจะกุมเสียงข้างมากทั้งสภาล่างแล้วก็สภาบนเลยทำให้ นโยบายที่มันเป็นลบต่อตลาดเช่นการขึ้นภาษีหรือว่าออกกฎหมายควบคุมการผูกขาดของบริษัทเทคขนาดใหญ่เนี่ยมันจะทำให้ไบเดนเนี่ยออกนโยบายได้สะดวกขึ้นนะครับแล้วก็เป็นปัจจัยที่กดดันตัวภาวะตลาดเพราะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าภาพรวมมีโอกาสขึ้นต่อแต่ระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีความผันผวนก็ใช้เป็น กลยุทธ์ในเกินในการซื้อแบบอ่อนตัวนะครับก็คือ แถวประมาณใกล้ 1,400 ซื้อได้หรือว่า 1450 ลงไปนะครับส่วนหุ้น top pick เนี่ยนะครับ เราก็แนะนำในส่วนของตัวหุ้นที่เหมือนกับผลกระทบน้อยนะครับจากการแพร่ระบาดของตัวโควิดเนี่ยนะครับก็มีอยู่ด้วยกันประมาณ
ครับ
3-4 ตัวด้วยกันนะครับที่มีฐานะการเงินแข็งแกร่งด้วยตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวSCGP
อืม
นะครับ
ครับ
เป็นตัว S Packaging ของตัวปูนใหญ่นะครับก็
ครับ ครับ
แนวรับเนี่ยอยู่ที่แถวๆประมาณสัก 42 บาทนะครับจะเป็นแนวรับได้แล้วก็ตัวด้านบนเนี่ย
ครับ
มีโอกาสไปถึงประมาณ 46 บาทนะครับที่เป็นแนวต้านถัดไปนะครับหรือว่าจะเป็น
ครับ
ในส่วนของ WICE นะครับที่เป็นกลุ่มโลจิสติกที่แนวโน้มกำไรเนี่ยก็ยังจะสามารถปรับตัวแนวโน้มดีอยู่นะครับแนวรับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เนี่ย รับประมาณแถว 5.60 บาทได้นะครับส่วนต้านถัดไปนะครับอยู่ที่แถวประมาณ
ครับ
6.50 บาทครับผม
ครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นประเด็นที่ต้องจับตานะคะไม่ใช่เพียงแค่เม็ดเงินลงทุนไหลเข้านะคะแต่ต้องจับตานโยบายสำคัญของสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะว่าจะสามารถผลักดันนะคะทำให้การครอบคลุมอำนาจเนี่ยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไหมภายใต้น้ำมือของพรรคเดโมแครตซึ่งอาจจะส่งผลนะคะทำให้บรรยากาศการซื้อขายของหุ้นทั่วโลกระส่ำระสายอีกครั้งหนึ่
ครับ ครับ ก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์หลายสำนักคาดการไว้นะครับ Emerging Market ปีนี้น่าจะมาดีนะครับหุ้นจีนรวมถึงหุ้นตลาดเกิดใหม่นะครับเพราะว่านโยบายของไบเดนแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาค่อนข้างชัดเจนเรื่องของการขึ้นภาษีสำหรับกลุ่มบริษัทจดทะเบียนนะครับ
ง ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขณะที่หุ้นแนะนำของรายการเราในวันนี้นะครับทิศทางตลาดก็ยังคงเน้นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนะครับรวมถึงปิโตรเคมีนะครับไอราแนะนำท็อปนะครับขณะที่ KGI แนะนำ WHA แล้วก็ฟิลิปแนะนำ IVL ครับ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามีทางเลือกการลงทุนมาฝากกันค่ะ
ช่วงนี้มีทางเลือกการลงทุนกับหุ้นกู้ที่ให้ผลตอบแทนงดงามมาฝากกันนะครับเป็นหุ้นกู้ของทาง
ใช่ค่ะ
True นะครับเตรียมเปิดขายหุ้นกู้ดอกเบี้ยคงที่ 3.5 ถึง 4.6% ครับ รายละเอียดจากทาง True Corporation นะครับโดยทางคุณยุพาลีวงเจริญ หัวหน้าคณะผู้บริหารกลุ่มด้านการเงินบมจ. True Corporation บอกว่ากลุ่ม True ได้ยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายหลักทรัพย์ต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.นะครับเพื่อออกและเสนอขายหุ้นกู้บมจ. True Corporation หรือ True ครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 เสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไป Public Offering นะครับเพื่อนำเงินที่ได้ไปชำระคืนหนี้หุ้นกู้ที่จะครบกำหนดของบริษัทตลอดจนรองรับการเติบโตของบริการดิจิทัลนะครับที่จะเสริมการเติบโตของบริษัทได้อย่างก้าวกระโดดโดยคาดว่าจะสามารถเปิดจองซื้อและให้ผู้ลงทุนขอรับหนังสือชี้ชวนได้ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ 2564 หุ้นกู้บมจ. True Corporation ครั้งที่ 1 ปี 64 นะครับที่จะเสนอขายในครั้งนี้เนี่ยเป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันครับแล้วก็มีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้จ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือนนะครับตลอดอายุหุ้นกู้จำนวนจองซื้อขั้นต่ำ 100,000 บาทและทวีคูณครั้งละ 100,000 บาทโดยบริษัทและหุ้นกู้ของบริษัทได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือในระดับ Triple B Plus นะครับแนวโน้มอันดับเครดิตคงที่โดยบริษัท Tris Rating จำกัดเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2563 เตรียมเสนอขายให้แก่ผู้ลงทุนทั่วไปจำนวน 4 ชุดดังนี้นะครับ 1 หุ้นกู้ชุดแรกนะครับจะมีอายุ 2 ปี 9 เดือนอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3.3 ถึง 3.5% ต่อปีครับหุ้นกู้ชุดที่ 2 อายุ 3 ปี 9 เดือนอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3.7 ถึง 4% ต่อปีหุ้นกู้ชุดที่ 3 อายุ 4 ปี 9 เดือนอัตราดอกเบี้ยคงที่ 4.2 ถึง 4.4% ต่อปีและหุ้นกู้ชุดที่ 4 อายุ 5 ปี 9 เดือนอัตราดอกเบี้ยคงที่ 4.45 ถึง 4.6% ต่อปีครับ
ถือเป็นทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจนะคะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ เรามาดูนะคะสำหรับการประกาศรางวัลเกียรติยศ Money and Banking Award 2020 นะคะ ซึ่งมีการประกาศรางวัลธนาคารเพื่อรายย่อยแห่งปี 2563 นะคะ หรือว่า Best Retail Bank of the Year 2020 ค่ะ ซึ่งรางวัลนั้นก็คือธนาคารออมสินนะคะ ที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดนะคะ จากการร่วมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ทั้ง 6 ครั้งทั่วประเทศ ไปติดตามบรรยากาศของการมอบรางวัลกันค่ะ
มาถึงรางวัลธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี 2563 Best Retail Bank of the Year 2020 ธนาคารที่ได้รับรางวัลในปีนี้ได้แก่
ธนาคารออมสินขอเรียนเชิญคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินขึ้นบนเวทีเพื่อรับรางวัลค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับธนาคารออมสินด้วยนะครับ
ธนาคารออมสินได้รับรางวัล Best Retail of the Year นะครับ 2020 นะครับแล้วก็ยังได้รับรางวัลอีกรางวัลนะครับเป็นธนาคารที่มีบริการด้านเงินฝากยอดเยี่ยมนะครับประจำปี 2020 เช่นกันนะครับทั้งสองรางวัลเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของธนาคารนะครับแล้วก็เป็นรางวัลที่ได้มาจากการสำรวจของผู้ใช้บริการลูกค้าทั่วไปนะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในงานประจำวันนี้ที่ได้รับมานะครับเราเองก็มีความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็เหมือนเป็นขวัญกำลังใจให้ธนาคารออมสินนะครับให้พนักงานทุกคนนะครับ มีขวัญกำลังใจที่จะทำงานหนักเพื่อลูกค้าเพื่อดูแลประชาชนสมกับที่ธนาคารออมสินเป็นธนาคารเพื่อสังคมต่อไปครับปีนี้เป็นปีที่ ประสบปัญหาวิกฤตมากมายนะครับธนาคารก็มุ่งเน้นที่จะดูแลลูกค้าของเรานะครับแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับเราวาง position ของเราที่เป็นธนาคารเพื่อสังคมนะครับเพราะฉะนั้น ผลกระทบจากโควิดเนี่ยก็ทำให้เราเข้ามาดูแลทั้งลูกค้าทั้งประชาชนทั่วไปอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะดำเนินการในเรื่องนี้ต่อไปในปีหน้านะครับเราก็จะมีโครงการต่างๆที่จะดูแลประชาชนทั่วไปให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตช่วงนี้ไปด้วยกันครับมีความชัดเจนนะครับว่าธนาคารออมสินเป็นธนาคารเพื่อสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเราทำธุรกิจนอกจากทำธุรกิจธนาคารปกตินะครับก็ทำธุรกิจเหมือนกับแบงก์ทั่วไปแล้วเราก็ทำธุรกิจอีกส่วนหนึ่งในการดูแลประชาชนในการดูแลลูกค้าฐานรากผู้มีรายได้น้อยนะครับเป้าหมายก็ต้องการแก้ปัญหาความยากจนแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำในสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำทั้งภารกิจธนาคารปกติแล้วก็ธนาคารเพื่อสังคมไปพร้อมกันครับ
เรื่องของเศรษฐกิจนี้ต้องกลับมาประเมินกันใหม่เลยนะครับเดิมทีเนี่ยคาดหวังกันเต็มที่เลยว่าต้นปีนี้จะเป็นปีที่การจับจ่ายใช้สอยการท่องเที่ยวเติบโตต่อเนื่องมาจากปลายปีที่แล้วนะครับหลากหลายมาตรการภาครัฐอุดหนุนกันมาแต่พอเจอโควิดระบาดรอบใหม่อันนี้ต้องคิดกันใหม่เลยนะครับการประเมินตัวเลขต่างๆนะครับดังนั้นเองวันนี้เราจะตรวจสอบกับทางดร.ชาวเก่งชนนะครับประธานกรรมการบริหารศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับ
ค่ะใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดร.ครับ
สวัสดีครับคุณตาคุณแพงครับ
ค่ะดรคะปัจจัยท้าทายเนี่ยนะคะกลายเป็นเรื่องของโควิดนะคะที่เป็นการระบาดในประเทศไทยดูเหมือนว่าการควบคุมสถานการณ์เนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้ในครั้งแรกแต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อนั้นเพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างมากนะคะดังนั้นปีนี้ 2564 เจอปัจจัยท้าทายตั้งแต่ต้นปีแบบนี้มันจะขลุกขลักหรือเปล่าคะ
ครับมันก็ทำให้โจทย์ต่างๆยากขึ้นนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าทางการเนี่ยควบคุมสถานการณ์ได้เร็วนะครับ การแพร่ระบาดเนี่ยคือถ้ารอบที่แล้วเนี่ยมันพีคใน1เดือนแล้วก็น่าจะยุติได้ในกรอบประมาณ60วันถ้าเราทำได้เหมือนกันในรอบแรกนะครับพีคภายใน1เดือนเนี่ย มันยังมีเวลาในช่วงที่เหลือของปีที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจกันได้ครับ ดังนั้นผมคิดว่าจังหวะในการควบคุมในเรื่องพีคเนี่ยครับน่าจะเป็นจุดสำคัญถ้า1เดือนผ่านเดือนมกราคมไปตัวเลขการแพร่ระบาดยังเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงที่จะมีมาตรการคุมเข้ม ยกระดับมากขึ้นซึ่งผลกระทบมันก็จะกินเวลานานขึ้นและกว้างขึ้นนะครับฉะนั้นผมคิดว่า อยู่ยังต้องตาม ในกรอบเวลาเดือนมกราคมเนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าเขาควบคุมได้แล้วก็ไม่ต้องยกระดับมาตรการต่างๆแล้วก็เคสเนี่ยพีคแล้วก็ทยอยลดลงเนี่ย เรายังกระตุ้นกันได้ในช่วงที่เหลือของปีครับ
ครับทีนี้เองถ้าเกิดเรากลับมาประเมินกันอีกครั้งหนึงนะครับปัจจัยของโควิดในรอบนี้เองเนี่ยเราประเมินในเชิงตัวเลขต่อภาคของกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายค้าปลีกก็ปิดกันไปหรือว่าทำได้ไม่เต็มที่นะครับรวมถึงภาคกลุ่มท่องเที่ยวด้วยตรงนี้เนี่ยเรามองความเสียหายตรงนี้ยังไงบ้างครับณล่าสุดตอนนี้ฮะ
ค่ะ
ครับ เมื่อวันที่ 19-20 ธันวารอบที่มีข่าวที่สมุทรสาครนะครับ
ครับ
ทางศูนย์วิจัยเกษตรกรประเมินผลกระทบตรงนั้นไว้ 45,000 ล้านบาทในกรอบเวลา 1 เดือน
ครับ
ผลกระทบนั้นเนี่ยคำนึงถึง ตัว supply chain สินค้าอาหารทะเลนะครับแล้วก็เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยบรรยากาศที่จะกระทบในเรื่องปีใหม่นะครับ
ครับ
เรื่องการท่องเที่ยวอะไรต่างๆที่ถูกกระทบแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหตุการณ์ ต้องยอมรับว่า มันกว้างกว่าสมุทรสาครไปเยอะพอสมควรนะครับมีจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดเป็นจำนวนมากมีจำนวนผู้ป่วยเยอะกว่าที่คาด
ครับ
กันไว้ว่าจะเกิดอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเลขในเบื้องต้นเนี่ยคงจะต้องมากกว่าตัวเลขที่เราเคยคาดกันไว้นะครับแต่ผมยังไม่สามารถให้ตัวเลขได้ในวันนี้นะครับเพราะว่าเหตุการณ์
ครับ
ยังไม่นิ่งมากๆเลยแล้วก็
ครับ
เคสต่างๆเนี่ยยัง
จำนวนผู้ป่วยนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเองเนี่ย ภาครัฐเองเขาก็เตรียมมาตรการออกมาอย่างเมื่อวานก็ได้เห็นข่าวที่ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการให้เตรียมมาตรการกระตุ้นนะครับ ที่พูดถึงจะช่วยคน 40 ล้านคนนะครับฉะนั้นมันมีประเด็นเหล่านี้ที่ต้องเอามาพิจารณาด้วยในการประเมินเรื่องผลต่อเศรษฐกิจฉะนั้นผมคิดว่าในจุดนี้เนี่ยเรายังให้ตัวเลขไม่ได้ว่าจาก 45,000 เนี่ยจะไปเท่าไหร่จริงๆนะครับผมคิดว่าตัวเลขจะชัดเจนขึ้นเมื่อใกล้ๆสิ้นเดือนมกราแล้วว่าเราเห็นเคสเนี่ยมันใกล้พีคหรือมัน
ครับ
ไม่น่าจะพีคในเดือนนี้ถ้ามันไม่น่าจะพีคเนี่ย มันเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์จะต้องมีการยกระดับการควบคุมและมาตรการซึ่งผลกระทบมันก็ จะมากไปอีกขั้นหนึ่งครับ ผมต้องขออนุญาตว่าประมาณการต่างๆตัวเลขต่างๆตอนนี้เรายังให้ตัวเลขไม่ได้ครับเรายังต้องติดตามอยู่นะครับ
ครับ อ่าฮะ
ค่ะงั้นขอประเมินมุมมองนะคะเพราะว่าโควิดนี่ไม่ได้ระบาดแค่ประเทศไทยนะคะระบาดในประเทศคู่ค้าของเราด้วยนะคะสหรัฐยุโรปเองก็ค่อนข้างวิกฤตนะคะช่วงนี้มันจะส่งผลทำให้ส่งออกปีนี้ที่คาดหวังว่าจะดีขึ้นจะแย่ลงหรือเปล่าคะหรือว่าจริงๆแล้วมันก็ยังต้องกินต้องใช้อยู่คะ
ครับ
ก็
ค่ะ
คงต้องว่ากันตามรายสินค้านะครับ
อ่าค่ะ
สินค้าซึ่งได้อานิสงส์จากการ work from home ก็ยังมีอยู่นะครับสินค้าได้อานิสงส์จากไอ้ผลิตภัณฑ์ด้านสาธารณสุขที่ใช้กันเยอะๆในการตรวจสอบพวกถุงมือยางอะไรอย่างนี้นะครับผมว่าอันนี้เราก็น่าจะได้ประโยชน์จากสินค้ากลุ่มนั้น
ครับ
อย่างพวกคอมพิวเตอร์ที่เขา work from home กันอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมีคำสั่งซื้อมากขึ้นนะครับ
ครับ
ดังนั้นผมว่ามันก็จะปนกันอุตสาหกรรมสินค้าอุตสาหกรรมที่ปกติขายกันในชีวิตปกติอันนี้อาจจะถูกกระทบนะครับเพราะว่าคนไม่สามารถดำเนินชีวิตอย่างนั้นได้แล้วนะครับอย่างเรื่องยานยนต์เป็นต้นนะครับฉะนั้นผมว่ามันจะมีทั้งตัวบวกและตัวลบสำหรับประเทศไทยเนี่ยในมุมหนึ่งเนี่ยเรามีสินค้าส่งออกซึ่งค่อนข้างหลากหลายนะครับ
อืมฮึ ครับ
กลุ่มอาหารน่าจะได้รับประโยชน์ยกเว้นกลุ่มอาหารทะเลซึ่งอาจจะถูกกระทบแล้วก็ แรงงานต่างด้าวซึ่งทำงานให้กับเราในจังหวัดที่เรามีการผลิต
ครับ
อาหารทะเลเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นที่ต้องตามว่าไอ้กำลังการผลิตมันจะกลับมาจริงๆได้เมื่อไหร่นะครับ
อืมฮึ
ฉะนั้นบางตัวถูกกระทบเพราะเรื่องสมุทรสาครแต่บางตัวเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปคือไอ้ work from home
ครับ
พฤติกรรมของผู้บริโภคอาจจะเอื้อต่อการส่งสินค้าบางรายการครับ
ครับ อืมฮึโอเค
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะดรคะช่วยให้เราเห็นภาพเศรษฐกิจชัดขึ้นค่ะ
ครับ ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ยินดีครับ
ครับ
ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะช่วงนี้ก็เพิ่งต้นปีนะคะตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆก่อนหน้านี้ก็คือปลายปีที่แล้วเนี่ยเริ่มมีการประเมินทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแต่สถานการณ์ณปัจจุบันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องมีการรีไวซ์ตัวเลขเศรษฐกิจอีกรอบหนึ่ง
อืมฮึ ครับ สำคัญคือจำนวนผู้ติดเชื้อนะฮะจะหยุดที่เมื่อไหร่จะพีคที่เมื่อไหร่ภายในเดือนนี้หรือเปล่านะครับคือปลายเดือนที่แล้วเคยคาดไว้
ใช่ค่ะ
45,000 ล้านความเสียหายที่เกิดขึ้นตอนนี้ต้องรอตัวเลขให้มันหยุดซะก่อนถึงจะกลับมาทบทวนหรือว่าประเมินกันได้ใหม่ฮะ
ค่ะ ค่ะ เราก็คาดหวังนะคะว่าเราจะได้รับวัคซีนโดยเร็วนะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ยกุมภาพันธ์มีนาคมก็น่าจะมีโอกาสแล้วนะคะและล่าสุดนะคะ
ครับ อืม
CP Sino Biopharmaceutical นะคะก็ระบุบอกว่าเตรียมทุ่มงบเลย 1.5 หมื่นล้านบาทนะคะในการที่จะถือหุ้นซิโนแวค
อืม
15% ในการที่จะผลิตวัคซีนนะคะซึ่งก็จะช่วยให้คนทั่วโลกนั้นเข้าถึงวัคซีนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและก็ทั่วถึงมากขึ้นค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารนะคะที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้นะคะพรุ่งนี้ 10:05 น.กลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ